มีหลักฐานก็บอกได้แล้ว
โอ้ยใหญ่คักใหญ่แน่ปลาแม่ โอ้ยใหญ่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 อีหลี
ตั้งไว้จอย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้สาวดา มาเลาะนะคะมาเลาะขึ้นมะม่วงเสียว่าขึ้นมะม่วงนะคะ มาเฮ็ดกับข้าวนะคะ อยู่ที่ฉะเชิงเทรา กำลังเฮ็ดน้ำยาค่ะ ใส่ลูกชิ้น ปูสิเฮ็ดอันบ่ปลาบ่
ผู้ใดมาคือหลายแต่ลูก
เฮ็ดน้ำยาหั่นผักค่ะพี่น้อง
มีหลักฐานก็บอกได้แล้ว
โอ้ยใหญ่คักใหญ่แน่ปลาแม่ โอ้ยใหญ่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 อีหลี
ตั้งไว้จอย
โลกว่าเนาะ
ตั้งไว้จอยเบิดอ่ะ บางๆหนึ่งโอ้ย
ต้มยำนึ่งก็แซ่บเลยเนาะ ต้มรสสองตัวไป
คนหนึ่งข้อหนึ่งจะคน หนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวต้มมันกิน
จังแล้ว หม้อ
หนึ่งตัวใหญ่ต้มตัวน้อย
นึ่งผัดบ่ ว่า ซื้อผักมาเมื่อคืนบักหลายอย่างผัก จักผักอิหยังแหน่
บ่บาง
หัวหลานซื่อๆบ๊ายบาย
ตัวน้อยตัวใหญ่
บ๊ายบายสิ บ๊ายบายสิ
ตัวนั้นได้มาแล้ววันอาทิตย์ อันนี้ได้มาวันพฤหัส
บ๊ายบายสิ
วันที่1เนี่ยได้รวมเลย เราได้สามตัวมีตัวน้อยๆเลย
ต้มก็ชองนี่ล่ะ
เราได้ตัวหมูได้ตัวหน่อยก็เลยให้หมู
โอ้ตัวน้อย ตัวน้อยยังส่ำแขนเนาะ ส่ำแขนมันบ่น้อยเด้อ
หน่อยแล้วเนาะหน่อยมันบ่คือหน่อยเฮาได้หน่อยเรา
<laughs> น้อยเฮาน้อยเพิ่นบ่คือน้อยเฮา
พอใจในการเนาะ เอาไปตัวเขาก็จะได้ตัวใหญ่ใหญ่ตัวน้อยเขาก็บอกให้สำนึก ตามดำผ่านปล่อยเลย
อันบ้านเฮาซ้ำแขนก็ว่าใหญ่แล้ว
เออ
นี่มันหน่อยตัวแต่นอนๆปลามันหลาย
ออมใส่ผักคือสิแซ่บกว่า
คนมันตกหลายหลาย
พี่น้องปลาคอสองตัวบักใหญ่หนึ่งเสียมาต้มยำ อันเลยตัวหนึ่ง
เอาลงมาเปิดเนี่ยห่อนเนี่ยเลย ลมบ่เข้า
เขาไปเอาติล่ะ
อารมณ์นี่ตัว
บ่เอาลมบ่เข้าเว้ยตั้งหายยังลมมันออกมันยังไม่แห้งเย็นเนี่ย
เนื้องามๆสวย ชิมกระปุ่นก่อนพี่น้อง
สิกินเยอะยังอันนั้นเยอะให้อันนี้ก่อน
แซ่บอยู่บ่อันนี้เส้นเขาบีบใหม่ๆบีบแล้วก็มาต้นเส้นหน่อยกว่า
อืม
แกงขี้เหล็กอีกบานก็สิแกงขี้เหล็กเพิ่นหุงข้าวแล้วบ่ล่ะ
ลุงบ่อยากลุงบ่อยากมีอยู่
บ่กินข้าวเช้า ตำข้าวเบื่อใส่ขี้เหล็ก
แล้วกินกาแฟแล้วออกมาเลย
ล้างปลาก่อน จะต้มปลาอันนี้สีหนึ่งบ่ ตัวหนึ่งนี่สีหนึ่งบ่เนี่ย
แปะซะ
ปลา
ถุงไว้ที่ละใส่ถุงไปเลยถุงมาออมจังหน่อย
นี่แค่เช็เกลือไว้
อ๋อหั่นหมูบ่
แม่หั่นหมูหั่นหลังแม่น่ะ
พี่น้อง
หลัง
เอาเนี่ยก็ไปนั่งมึงไปถุยกับเขาอยู่อยู่ติ
โอ้แล้วไม่ได้ไป
บ่ได้ไป
อ๋อมาหักขากลับจะมาหับอยู่พี่
เอา กากาจะมาลาเนาะคุยอยู่เลย
เจ้าบ่สวยก็ยังคนข่อยว่าสวยจะยังคนข่อยได้เลย เจ้าบ่สวยจะไปยังคนข่อยก็ผมจะข่อยสิเตะรถดีเจ้าเว้าไป เออต้องสวยก่อนจะยังได้
บ่ผ่านเลยติ บ่ผ่านบ่ได้เลยว่า
บ่ผ่านบ่ผ่าน สิมาให้คันว่าเขาเช็คเวลาได้ว่าคันไปแต่งตัวสวยหาโมงแลงโมงก็เที่ยงบ่ายโมงเมื่อย
ไปได้
เออมาแต่เว้นนี่ของก็ยังว่ากินแล้วก็พอได้เมื่อแต่เว้นแหน่พอได้เห็นนั่นเห็นนี่เนาะที่ป๋อง
แม่นพอได้พักผ่อนนำเนาะ แม่นต้องวางแผนนะคนเราต้องบ่ได้เวลา
เอาลืมเอามีดมาแกะ
เนี่ย ผมนอน2-3 โมงได้ทำงาน นิสัยเป็นแนวนั้น คือต้องบริหารเวลาให้มันได้ เวลาที่ป่องเที่ยงสิก็เมื่อยเนาะตรงนั้นเนาะผู้ดังทาก็เหงาล่ะ
เมื่อยแล้ว
เออก็มาสิยังว่าเออได้กินได้ยาก็ยังกินน่ะคุยกันเล็กน้อยก็กินลมเนี่ยก็ย่างบ่กินลมก็
สิซั่วมาข้อพี่น้อ
เวลาลมบ่เข้า
ตอนรถมันมาบ่ถึงทางอ่ะว่ะ
งแต่นี่แกะได้หลายๆ
แต่ว่ามันเลยเอาเลยเปลืองพัดลม
เอาหลายๆเอาไปเต็มจานเลย
เวลามันลมมันทั้งพูน
อะไรเนี่ย
บ้านบ่
ก็ฝากไว้ทิศไป
เอาไปตัวเดียว
หวานหอม
จังหน่อยหนึงอีตัวไปทิศฝากไว้ทิศว่าจะมาอีกตัว
พระอาทิตย์เดี๋ยวก็มา
โอ้น้องมากก็ได้กินของเขาแล้วไปทิศเลยยืมไปเที่ยว
โอ้ยนี่เน่าแล้วบ่
เอาพญาจีกับมาไปกันบ่
เสียดายวะ
เอาก็มาเหมือนกันนี่
ก็มาให้เดือน
บอกอุ้ยไปพญาจีตั้งไม่ได้
เออจะมาแล้วเดี๋ยวแล้วน้องมากินของเขาตัว
เดี๋ยวก็มาหน่อยมามืออื่นเพิ่นว่าเพราะว่า
มองซุกป่าไปโดยตรงเลย
ฝนตกให้งานได้เมื่อ
เนี่ยเลยเนี่ย
เน่าแล้วมั้ง
บ่เอานะ
เอาหนึ่งสีเขียว
นี่ต้นนี้นี่แซ่บ
เพิ่นกินต้นนี้แล้วสุดเนาะ
นี่นี่นี่โอ้
กำลังเลย
เน่าแล้วบ่
เอาไปรอบก่อนมันจะอ่อนอยู่
บ่มัน
มันอ่อน
เออแต่ยังมันยังอ่อนบอกว่าเสือเฮา
มันยังมันบ่ทันแก่เนาะมัน
แต่หันหวานไหม
แม่มันตึงอยู่เนาะ แต่มันก็หวานอยู่เด้อล่ะเสียมันก็บ่ได้
แซ่บต้นนี้แห้งแซ่บ
ตัวนี้มันจะแข็งแก่แล้วมันแก่แล้วบัด
ของข่อยก็มีแสงมีเสียงด้วยกันล่ะ คุณ
มันต้องเห็นหูเว้ย
ของบางอยู่เชื่อเงินกินอย่างเดียว นอพิน คันอะไรเองเหรอแล้วบ่สนใจ
ช่วงหลังคันนี้ตีออก
เคียงเธอ เฮ้ยมากินเคียงเสียงมากเลย
กินเป็ด
หูเตรียมตีแล้ว คัน
เอาว่าจิตเพชรผู้มักเลย
คันที่ใส่คือมือนี่แข็งแข็งกว่าคันนี้อีก
นี่
คันนี้ประกอบเอามาขายให้
เออก็ฟังอีกกล่องเขาบอกที่ไหนได้ฟังงานดี